ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Cat Quest สอง ซึ่งวันนี้จะมาอยู่กันใน part ที่ แปด กันแล้ว ต่อจากครั้งที่แล้ว เราค้างไว้ที่สุสานเฟรินการ์ด ซึ่งผมก็ตามหาชิ้นส่วนดาบจอมราชันชิ้นสุดท้ายมาแล้ว จึงมาโผล่ที่นี่ ไหนเทอรี่ว่ายังไง เจ้าคงจะแปลกใจใช่ไหม ว่าเอริอุสคือใครเหมือนกันล่ะสิ ใช่ไหม ก็คือว่าเขาเพิ่งปรากฏตัวขึ้นมาแบบว่า ไม่รู้ว่าโผล่มาจากที่ไหน แต่เขาก็ชักจูงพวกเจ้าทั้งสอง เขารู้แค่ว่าเขามาจากมิติที่ศูนย์ แต่ก็ไม่รู้เลยว่าทำไมเขาจึงมาที่นี่แล้วก็ต้องการอะไร เขาเหมือนแค่จะมาสังเกตการเราเท่านั้น แต่ว่ามันก็ทำให้เราสติแตกนะ แต่นั่นมันก็ไม่สำคัญหรอกนะ ตอนเนี้ยเรื่องไลโอเนอร์กับวูฟเฟนสำคัญมากกว่า เข้าใจแล้ว ออตโตะล่ะ
มันมีเวทมนต์ประหลาดอยู่ทั่วเกาะแห่งนี้ ข้า teleport ออกไปไม่ได้ เราติดแหง็กอยู่ในเกาะแห่งนี้ ยังกะฮอทดอกที่ถูกทับจนแบนแต๊ดแต๋เลยล่ะ
แล้วคิดแคทล่ะ อ่า ข้าสงสัยว่านั่นจะใช่ทางออกของเราไหมนะ ใช่แหละ ใช่แหละ โอ้ยผมสำรวจถ้ำวีรบุรุษไม่ได้ ถ้ำเมตตาก็สำรวจไม่ได้ ถ้ำคุณธรรมก็สำรวจไม่ได้ ตอนแรกผมจำได้ว่าผมได้วิชาฝ่าเท้าเหนือวารีแล้วไม่ใช่เหรอ ทำไมผมถึงเดินบนน้ำไม่ได้ น่าจะเป็นเพราะว่าเวทมนต์อะไรบางอย่างแน่ๆเลย ที่ทำให้ผมไม่สามารถเดินออกจากเกาะนี้ได้ เขาบังคับให้ผมไปสำรวจสุสานเฟรินการ์ด เฉพาะผู้ที่มีลักษณะแห่งการเป็นราชาเท่านั้น จึงจะเข้าไปยังสุสานแห่งเฟรินการ์ดได้ บรรลุถึงกุญแจสำคัญแห่งวีรบุรุษ เอ๊ะ เข้าไปได้ ไม่ได้แล้วเหรอ ไหน ก็ยังเข้าไม่ได้อ่ะ คือผมต้องเข้าถ้ำวีรบุรุษก่อนเหรอ อ๋อ ก็คือเราต้องแบบเข้าถ้ำเรียงกันใช่ไหม ข้าเข้าใจแล้ว ข้าต้องไปเป็นวีรบุรุษก่อนสินะ เออ ผมต้องเปลี่ยนเป็นหมา ไม่ นี่ เปลี่ยนเป็นหมา ไม่นะ ผมแดดแล้วยิงไม่ได้อ่ะ อ๋อ ผมจำได้แล้วว่าทำไมผมถึงแดดแล้วยิงไม่ได้ ว่าเราโดนยึดศิลปะแห่งการต่อสู้ไปแล้วนี่เอง มาข้าเปิดกล่องนี้ล่ะโอ้มีแต่เงินอย่างเสีย เฮ้ย คิวก่อนเลย เวทน้ำแข็งแล้วเนี่ย เจย นี่คือเวทอะไรเวทสายฟ้า ต้องรื้อฟื้นกันหน่อย เปิดกล่อง หมวกแมวนักผจญภัยอ๋อ ผมลืมไปว่าทักษะการเดินบนน้ำมันก็เป็นศิลปะแห่งการต่อสู้เหมือนกันนี่นา อ่านเลยละกันคุณแสดงถึงความเป็นวีรบุรุษชั้นสุดยอด คุณบรรลุกุญแจสำคัญแห่งความเมตตา โอเคมันต้องลงเรียงถ้ำจริงด้วย ถ้ำแห่งความเมตตา มันเหยียบตายเองนะ อุ้ย นี่รอมัน เอาตรงกลางเข้าไว้ ดีมาก เย้ย เหยียบมันเหยียบมันโอเค เหยียบมันโอเคดีมาก ผมจะร้อยหนามันขึ้นโอเค เรียบร้อย คุณแสดงถึงความเมตตาแก่อริยบทของคุณ คุณบรรลุกุญแจสำคัญแห่งคุณธรรม แดดออกไป ก็จะโดนหนามฉันแล้ว คราทาฮิว โอเค สำรวจดันเจียนสำเร็จ ถ้ามันคุณจะทำ นี่แน่เจ้าโกเลมหิน เจ้าไม่รอดแน่ เอ็ดไปเลยโอโอเค ผมยังรอดอยู่ยังรอดอยู่อ่ะโกเลมหิน ไปเหยียบหนามนี่ซะอ๋อมันลอยอยู่นี่หว่าไม่มีทางโดนหนามบ้าเอ้ย อ่า สแปมสแปมสแปม เรียบร้อย ร่วงไปซะ ร่วงไปอีกตัว โอ้โอ้ บ้าเอ้ย นี่ล่ะคุณแสดงถึงคุณธรรมแห่งราชา คุณบรรลุกุญแจแห่งสุสานเฟรินกาด ได้ใจแล้ว กิมสันเอด ก็ไปได้ใช้อยู่ดี แอดออกไปเลย ผมไม่สนใจว่าจะลดแค่ไหน ข้ามาแล้ว สุสานเฟรินการ์ด สุสานกษัตริย์แห่งเฟรินการ์ด หลังจากศึกมังกรชิงพิภพ กษัตริย์แห่งเฟรินการ์ดก็ได้รวบรวมเหล่าแมวผู้มีชีวิตรอดเอาไว้ภายใต้ธงผืนเดียว และด้วยการนั้นอาณาจักรแห่งเฟรินการ์ดก็ได้ถือกำเนิดขึ้น ราชาแห่งเฟรินการ์ดนั้นและราชาลูปัสครั้งหนึ่งเคยเป็นสหายกัน แต่นั่นแหละจนกระทั่งได้เกิดสงครามแห่งดาบจอมราชันขึ้น หลังจากนั้นสงครามดาบจอมราชัน ราชาของเราได้หายสาบสูญไปและไม่เคยกลับมาอีกเลย และสุสานแห่งนี้ก็ได้ถูกสร้างขึ้นเป็นที่ระลึกถึงความทรงจำ เฮ้ยเป็นรูปอะไรอ่ะ เป็นรูปแมวเหรอ ก้อนขนเอ้ย ที่นี่มันไม่มีอะไรเลย มีสิ ฉันเชื่อว่ารูปปั้นเนี่ยอ่านแล้วเราจะระลึกถึงชาติก่อนได้ ราชาที่แท้จริงนั้นต้องการดาบหรือของประดับประดาเพียงเล็กน้อย เพื่อที่จะรวบรวมคนเข้าหาเป็นปึกแผ่น เขาจะต้องการเพียงแค่มิตรแท้ที่ไว้ใจได้ จากนั้นสันติสุขก็จะตามมา ปลุกพลังแห่งวิชาฝ่าเท้าเหนือวารีแล้ว โอ้ ถ้างั้นท่านก็มีพลังที่ว่าอยู่มาตลอดเลยนะสิ แบบนี้ก็ยังมีหวัง ไม่ นั่นเป็นเพราะว่าแต่ก่อนแมวและหมาก็เคยอยู่ร่วมกันได้ ถูกต้อง พวกเจ้าทุกตัวเนี่ย ไว้เถียงกันต่อที่บ้านของข้าแล้วก็แล้วกัน ไปเลย เยี่ยมมากนั่นสัตว์เลี้ยงของข้า เอ๊ะ จะบอกนะว่าท่านผู้นั้นน่ะ มาเร็ว รีบกลับไปยังแผ่นดินใหญ่กันเถอะ โอเค ไดโอเนอร์และฟูเฟนเนี่ยได้ผลิตมาแล้ว แต่ว่ามันยังไม่จบเท่านี้หรอกนะ ไดโอเนอร์และฟูเฟน คิดแคท
อาบาทดูนี่สิ ด้วยบัญชาการของไลโอเนอร์ผู้สังหารภาษีทั้งหมดก็จะถูกเพิ่มเป็นสองเท่า เพื่อสนับสนุนสงครามจากทหารชั้นผู้น้อย ข้าขอโทษ
ว่าเอ้ย ใครมันขึ้นเนี่ย ชาวแมวต่างก็ต้องดิ้นรนอดอยากแต่ไลโอเนอร์เนี่ยไม่สนใจเลยนะ แต่ข้าก็หมายความว่าเขาจะต้องกำลังวางแผนอะไรบางอย่างแน่เลย เราจะต้องรู้ให้ได้ คุยกับอาโตะไม่ได้คุยกับแคท ไปละ ต้องไปข้างบนนั่นเหรอ เจ้ารอข้าด้วยสิ เจ้าจะเดินไปไหนอย่างเร็วอย่างนั้นล่ะ เงียบๆนะ
รายงานสิ เจ้าโง่
กองประกันของเราเต็มแล้ว รอไดโกเนอร์กิ๊ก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 ทหารของเราก็พร้อมเดินทัพไปยังอาณาจักรของลูปัสแล้วพะยะค่ะ
ว้าฮ่าฮ่า บูเฟ่นเนี่ยไม่มีทางระแคะระคายได้ว่าเราจะใช้มิติที่ศูนย์เข้าทางหลังบ้าน ชัยชนะจะต้องเป็นของข้า
นี่ไม่ดีเลยนะเนี่ย ทั้งหมาทั้งแมวจะต้องมาบาดเจ็บ และต้องรู้ให้ได้ว่าวูเฟนเนี่ยวางแผนอะไรไว้เช่นกัน ไปพบข้าที่บัลลังก์ลูปัสนะ เอ๊ะ ข้ามาถึงแล้วล่ะเคอรี่
ถ้างั้นไลโอน่าก็วางแผนที่ยกทัพมาหาเราผ่านมิติที่ศูนย์สินะ ถ้างั้นก็ปล่อยให้มันมา แล้วเราจะวางกับดักสำหรับเขาโดยเฉพาะ ศัตรูของเราพบสุสานเฟริงกาแล้วเช่นกัน เราไม่อาจจะปล่อยพวกนั้นเข้าหาศัตรูของลูคัสได้ ความล้มเหลวจะทำให้เกิดการลงโทษที่ยอดเยี่ยม เอ๊ะ นั่นมัน
เงียบๆไว้นะ เฮ้ย รอดแล้ว ต้องได้ยินนั่นไหมอ่ะ เราอาจจะกู้คืนศิลปะของราชาของท่านที่เหลือได้ ถ้าเกิดเราตามหาสุสานของลูปัส เอาละ นี่คือแผน ไปหาออตโต้กันเถอะ เขาจะต้องรู้อะไรมากกว่านี้แน่ๆ โอเค โอ้ย ติดหิน เอ้ย จอยหลุด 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 เอ้า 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 ว้า อ้า มาเร็ว ออตโตจะต้องรู้แน่ๆเลยว่าสุสานของรูปัสอยู่ที่ไหน ราชาของรูปัส
ฝ่าบาทออตโตมีไอเดียดีๆแล้ว
อะไรเหรอ
ถ้าสุสานของเฟรินกาสามารถฟื้นฟูพลังได้ อย่างนั้นสุสานลูปัสก็อาจจะฟื้นฟูพลังที่เหลือได้ก็ได้นะ
อ่าฮะ นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไม
ใช่ ออตโตรู้ว่าเขาอัจฉริยะ ออตโตยังรู้ด้วยว่าสุสานอยู่ที่ไหน ออตโตเชื่อว่ามันอยู่ในหอคอยใจกลางของทะเลทรายบาคาร่า และนี่ก็คือของขวัญจากราชาลูปัสเมื่อเขายังมีชีวิตอยู่ ออตโตไม่รู้เลยว่าเพื่ออะไรจนกระทั่งตอนนี้
ออตโตให้กุญแจลูปัสแก่ท่าน
โชคดีนะฝ่าบาท เราเชียร์ท่านอยู่
แล้วข้าจะเข้าไปได้ไงกันน่ะ อ่ะ ถ้าเดินเข้าไปได้ อ๋อไม่ได้ มันดูเหมือนว่าเราจะติดอยู่ข้างนอก จะดูเหมือนว่านั่นอาจจะเป็นทางเข้าของเราก็ได้ ลองสำรวจถ้ำรอบๆนี้ดูก่อนละกัน เพื่อความชัวร์นะเหมียวเค้ก เออ ถ้ำนี้ป้า เวลเจ็ดสิบ ทางไปยังสุสานบัส โอ้ย เออ ไม่ต้องไปทางไหน ฉันชักจะเดินวน เดินวนไปวนมา ตัวฟาร์มเวล ผมจะต้องฟาร์มเวลก่อนละกัน โอเค ตัวฟาร์มเวลชั้นดีของข้า แกหนีไปไหนไม่รอดแน่ ขวานี่แน่ๆเลย ทางมันซับซ้อนอ่ะมันน่าจะเป็นมาทางเดียวกันมั้ง เอ๊ะ ไม่ใช่ทางนี้ ต้องหาทางไปให้ได้สินะ โอ้ย คนนี้งั้นเหรอ เอ้ย นี่ไง ผมเดินผ่านมาได้อย่างไรกัน สุสานแห่งกษัตริย์ลูปัส ระหว่างศึกมังกรชิงพิภพ ราชาลูปัสก็ได้ถูกยกย่องเป็นนักรบที่แข็งแกร่งที่สุด ดังนั้นเมื่อกาลเวลามาถึงการก่อตั้งจักรวรรดิลูปัสจึงเป็นตัวเลือกที่ใครๆต่างก็ยอมรับ ดาบจอมราชันนั้นเป็นสิ่งที่ทำให้ราชาลูปัสกังวลตลอดมา อาวุธที่ทรงอานุภาพนั้นสมควรแล้วหรอจะอยู่ในอุ้งเท้าของอาณาจักรใดอาณาจักรหนึ่ง และถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นคนที่คู่ควรจะอยู่ที่ใครกัน หลายปีในสงครามแห่งดาบจอมราชัน ลูปัสและเฟริงกาดต่างก็ลงความเห็นว่าดาบนั้นควรจะถูกทำลายซะ สันติก่อกำเนิดเหล่าหมาและแมวก็ไม่อาจจะอยู่ร่วมกันได้อีกเลย ก็เป็นหลุมศพหมาสินะ ราชาที่แท้จริงจะไม่ค้นหาเพื่อจะช่วยชีวิต แต่ราชาที่แท้จริงค้นหาเพื่อที่จะให้ จงตื่นขึ้นศิลปะแห่งราชา คุณได้ปลุกพลังความสามารถศิลปะแห่งราชาให้ตื่นขึ้น เมื่อเกิดคิดจะเข้าจะเกิดระเบิดราชัน ว้าฮ่าฮ่าฮ่า เราอยู่ในช่วงท้ายของเกมแล้ว อะไรอ่ะ ตอนนี้ผมสามารถแดนและตีได้ใช่ไหม นี่ไง ว้าว ผมสามารถแดนตีได้แล้ว ตอนนี้ศิลปะราชา ผมก็กลับมาแล้ว ทั้งวิชาฝ่าเท้าหรือว่ารี power smash อิทะลุทะลวง ราชาเต็ม แต่ราชาเต็มพิกัดน่าจะเป็นอันใหม่ เอาออกมาเลยละกัน พลังนี้ข้าบอกได้เลยว่าท่านกลับมาแข็งแกร่งดังเดิมแล้ว มาเร็ว กลับไปเจอกันที่ออโต้นะ เรามีสงครามจะต้องหยุดอยู่ อ้าวผมออกไม่ได้ อ๋อ สี่เลยอย่างนั้นเหรอ เอื้อ ไม่เล่นเดี๋ยวน้องหมาก็ฟื้นเอง ข้ากลับมาแล้วออตโต้ กลับมาแล้วเคอรี่ มีลาออตโต้อยู่ข้างในแล้วล่ะฟาบาท การเตรียมตัวครั้งสุดท้าย อ่ะรับ พวกเราพวกที่เหลือนั่นน่ะโอยแนบหนีมูเฟสและไลโอเนอร์ไปแล้ว ใช่แล้วด้วยตัวของฟาบาและพลังอันยิ่งใหญ่นี้พวกนั้นจะหมดโอกาส ให้แล้วเจ้าเด็กน้อยอย่าลืมอัปเกรดอาวุธของเจ้าก่อนจะไปสู้ศึกสุดท้ายด้วยล่ะ ฟาบาทข้ามีแผนสำหรับการต่อสู้แล้วกรุณาตามข้ามา เดี๋ยวโอเคและนี่คือสิ่งที่เราจะทำ แต่ไลโอเนอร์รีบออกตัวเป็นตัวแรกนั่นแหละเราจึงจะเริ่มต้นที่เขาไลโอเนอร์แพ้เวทมนต์ดังนั้นเอามนต์คาถาทุกอย่างที่ท่านมีไปด้วยนะ แล้วขณะที่วูฟเฟนกำลังรอการโจมตีเราก็โจมตีจากด้านหลัง นี่คือศึกสุดท้ายของเราจริงๆแล้วฝ่าบาทดังนั้นถ้าท่านยังมีอะไรที่ต้องทำอยู่ตอนนี้ตอนนี้ล่ะเวลานั้น ได้เลย หากท่านพร้อมแล้วก็มาพบกันที่เมืองหลวงนะ ถ้าอย่างนั้นก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะบ๊ายบาย